สวยมากๆเลยนะครับสาวเลดี้ปางอัพรูปลง IG อยู่ที่ทะเลริมทะเลริมชายหาด ซึ่งโพสต์นี้ของสาวเลดี้ปางเนี่ยยังมีรูปที่สาวสวยท่านนี้เนี่ยนอนดูพระอาทิตย์ตกดินด้วย คือเราเนี่ยไปอ่านเจอคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาคอมเมนต์ว่าเลดี้ปางเปิดแฟลชถ่ายรูปทำไมรอดสำหรับโพสต์นี้ของสาวปางนะครับยังมีแคปชั่นด้วยนะครับว่า Love Momentum ในส่วนของคอมเมนต์เนี่ยก็มีแฟนคลับมากมายเลย เข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอยากได้พิกัดชุด สวยเกิน ทะเลกับเลดี้คือสวยที่สุด นางฟ้าภาคพื้นทะเล สวยจังค่ะ สวยค่ะ สวยมาก เลิกสวยวันไหนบอกหนูด้วยนะคะ แต่ลืมไปไม่มีวันนั้น น้ำทะเลสวยมากครับ เซตนี้สวยมาก นอกจากนั้นนะครับยังมีแฟนคลับอีกมากมายเลย เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับความสวยของสาวเลดี้ปางที่อยู่ทะเล เรียกได้ว่าโพสต์นี้ของสาวเลดี้ปางสวยมากๆแม้